ที่ดินข้างเคียงรุกล้ำที่เราเข้ามานะครับ ปลูกสร้างอาคารทับที่นะ หรือทำรั้วทับที่ปลูกต้นไม้นะ รุกล้ำกินเข้ามาในที่ดินของเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ล่าสุดนะฮะ ทนายเจก็เพิ่งไปที่ศาลจังหวัดเลยมานะ เป็นคดีของ รุ่นน้องนะครับ ที่รามคำแหงอีกแล้วนะฮะ ชมรมนิติศาสตร์ได้ก็จริงๆเขาก็ เป็นทนายเหมือนกันแหละนะครับ แต่ว่ามีเหตุจำเป็นที่ทำให้ต้องถอนทนายนะครับ ก็เพราะว่าไปติดภารกิจอย่างอื่นนะ ก็เลยให้ทางเพื่อนผมนะฮะ ทนายปอนแล้วก็ทางทีมงานนะครับ เข้าไปดำเนินการให้นะครับ จุดเริ่มต้นของคดีนะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้ว ที่ดินข้างเคียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นญาติพี่น้องกันนะเออเป็นลูกพี่ลูกน้อง เป็นเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมานะครับ ก็เป็นจำเลยสองคนนะฮะ สร้างนะอาคารที่เป็นเล้าหมูนะฮะ แล้วก็เป็นโกดังนะฮะ เข้ามาในที่ดินนะ กินเนื้อที่ไปประมาณหนึ่งงานนะครับ เอ่อหนึ่งงานกว่าๆนะฮะ ฝ่ายโจทก์นะครับ ก็พยายามเจรจาไกล่เกลี่ยมาหลายปีแล้วนะ เกือบสิบปีนะครับ ตั้งแต่ปีห้าแปดนะฮะ แต่ไม่เป็นผลนะครับ บอกให้รื้อถอนออกไปก็ไม่รื้อนะ เพราะเห็นเป็นญาติพี่น้องนะครับ ก็เลย เอ่อ ก็เลยพยายามเจรจาไกล่เกลี่ยกันมา ไม่พยายามที่จะใช้ไม้แข็งไม้แรงนะ ไปแจ้งความเอาไว้ก็แค่ลงบันทึกประจำวันนะ จริงๆก็ไม่ได้ดำเนินการเอ่อสอบสวน ให้การอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เพราะเห็นว่าเป็นญาติพี่น้องกันนะ ไม่อยากจะดำเนินการคดีอาญานะ ทีนี้แล้วปรากฏว่านับวันนะ ก็ยิ่งรุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เออ ญาติกันเนี่ยนะฮะ ผมจะบอกว่าตัวดีเลยนะครับ เออ เราเกรงใจเขา เขาก็ไม่เกรงใจเราอะครับ ลุกล้ำเข้ามาก็ปรากฏว่า ก็ ถึงจุดแตกหักนะครับ พูดคุยกันไม่ได้ ก็เลยดำเนินการฟ้องร้องคดี เอ่อ ฟ้องขับไล่ไปนะ เพราะอ้างเหตุว่าอีกฝ่ายหนึ่งบุกรุกเข้ามา แต่ฟ้องเป็นคดีแพ่งนะ ไม่ได้ฟ้องคดีอาญานะ เพราะว่าเหตุที่เพียงเป็นกรณีพิพาทกันอยู่ว่า เอ่อ แนวเขตเนี่ยมันเป็นของใครนะฮะ เป็นคดีแพ่งนะ ยังไม่ถึงขนาดที่จะเป็นคดีบุกรุกที่เป็นคดีอาญานะครับ ฟ้องไปแล้วปุ๊บแล้วเนี่ยนะฮะ ฝ่ายจำเลยเขาก็ยื่นคำให้การต่อสู้คดีเข้ามานะครับ ว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์เรียบร้อยนะ เกินสิบปีนะครับ ครอบครองต่อเนื่องมาตั้งแต่รุ่นพ่อนะฮะ เออ บรรพบุรุษเลยใช้ที่ดินนี้มานะ สี่สิบปีแล้วนะครับ สามสิบสี่สิบ ปีนะครับ อ่า ก็ ล่าสุดเนี่ยนัดที่ไปศาลนะครับ ก็เป็นนัดชี้นะฮะ สองสถานนะครับ ก็คือตรวจแผนที่พิพาทนะครับ คือคดีที่ดินเนี่ยก็ต้องมีการรังวัดกันนะฮะ รังวัดว่าใครลุกล้ำอะไรกันยังไงนะ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยก็รังวัดออกมาเรียบร้อยนะฮะ ก็ปรากฏว่าเขาก็สร้าง อาคารนะรุกล้ำจริงนะครับแล้วรุกล้ำแนวเขตแล้วก็ชี้แนวเขตที่ที่ปรากฏตาม ในเอกสาร ของเจ้าหน้าที่ที่ดินที่มีการรังวัดนะครับก็รุกล้ำไปประมาณ หนึ่งงานกว่าๆนะครับทั้งอาคารทั้ง ต้นกล้วยต้นนู่นต้นนี่ที่มาปลูกนะ แต่เขาก็ยอมรับนะฮะฝ่ายจำเลยเนี่ยว่า ก็เป็นที่ดินของทางโจทก์จริงนะครับแต่แต่ว่าเขาก็ได้สิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์นะขอให้ศาลสั่งนะ ผมก็ บอกว่านะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยทางโจทก์เขาก็มีแนวทางนะครับว่าเอ้ยแนวเขตหนึ่งไร่กว่าเนี่ยอ่าหนึ่งงานกว่าเนี่ยก็ให้ทางจำเลยซื้อไปนะครับเพราะถ้า ฝ่ายโจทก์ชนะคดีเนี่ยนะครับฝ่ายจำเลยก็ต้องรื้อถอนออกไปซึ่ง การรื้อถอนอาคารที่ปลูกสร้างขึ้นมาที่เป็นเล้าหมูแล้วก็ มีบางส่วนที่เป็นโกดังนะฮะ มันเสียหายมากกว่าที่จะซื้อ จากจากทางโจทก์ซะอีกนะครับจริงๆก็เปิดราคาไปประมาณ สองแสน นะครับ ต่อรองกันไปก็จริงๆแสนห้า ฝ่ายลูกความเขาก็เอาแล้วนะฝ่ายเจ้าของที่ดินนะจะได้ไม่ต้อง เอ่อไป สู้คดีกันให้สุดซอยนะครับ เขาก็ไม่เอานะครับเพราะว่าบอกว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของความรู้สึกนะที่เขารู้สึกว่า ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายกันเนี่ยมันแบ่ง มรดกกันโดยไม่ชอบนะเออนะไปเอาไปเอาบรรพบุรุษที่เขาแบ่งมรดกกันมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วล่ะสามสิบสี่สิบปีนะมายังเป็น โมโหกันอยู่นะในศาลนะ เออนะคนเรา คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าจริงๆก็ยอมถอยยอมลดราคาให้เหลือแสนห้าแล้วถ้าหากว่าต้องไปสู้คดี ต้องไปโดนขับไล่หรือไปอุทธรณ์ฎีกากันเนี่ยนะ มันจะเสียหาย กันเยอะกว่าแสนห้านะเอออันนี้เผลอๆที่จ้างทนายมาสู้เนี่ยผมว่าก็น่าจะหมดเกือบแสนแล้วครับ แต่นี่จะซื้อกันแต่ก็เข้าใจครับคดีที่ดินมันเป็นคดีศักดิ์ศรีนะเออมัน tattoo color นะมันศักดิ์ศรีนะ แต่บางทีผมก็มองว่าศักดิ์ศรีมันก็กินไม่ได้หรือเปล่าคุณผู้ชมครับ เราก็ต้องชั่งใจต้องเวทน้ำหนักครับว่าจะเลือกศักดิ์ศรีไปกันสุดซอยแล้วยอมเหนื่อยกัน ตอนนี้เนี่ยยังมีน้ำโหแต่เชื่อผมเถอะว่าขึ้นศาลไปสักสามสี่นัดแล้วก็อุทธรณ์ฎีกากันเนี่ยยังไงแม่งก็เหนื่อยครับนะเออแต่ถ้าเขายอมพร้อมเหนื่อยผมก็ ก็ผมก็พร้อมสู้ครับเพราะผมเป็นทนายอยู่แล้วนะฮะไอ้เรื่องขึ้นศาลของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยไอ้เรื่องเหนื่อยทำสำนวนเนี่ยผมปกติมากๆครับไม่มีปัญหาอะไรพร้อมไฟเต็มที่ฮะแต่มาแบบฮึดฮัดบอกว่า ไม่ไม่ยังไม่พอใจ ยังแบบ ยังติดใจในเรื่องที่ว่าเขาแบ่งมรดกกันไม่ชอบซึ่งจบไป สามสิบสี่สิบ ปีแล้วจะไปฟ้องใครอะฮะคนที่แบ่งมรดกเนี่ยเขาก็ตายไปแล้วนะครับ ผมว่าจะมาใช้เรื่องในอดีตขุดคุยมามาพูดคุยในปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่จบนะไอ้ฝ่ายเราเนี่ย ยอมถอยให้สุดๆแล้วนะครับเพื่อที่จะเอาเงินบางส่วนเนี่ยมาทำรั้วกั้นแนวเขตให้มันชัดเจนไม่ต้องมาปักรั้วลุกล้ำอะไรมั่วซั่วกันไปหมดนะ เออนะฮะยิ่งพี่น้องกันเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็น ญาติกันเนี่ยคุยยากมากนะครับไม่คุยก็ไม่คุยครับไม่เอาเสียเวลาพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกันแบบเป็นสองชั่วโมงอะฮะสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ก็โอเคอยากสืบนักก็เดี๋ยวก็สืบก็จัดไปศาลตัดสินมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็ ขับไล่เลยฮะหรือถอนเลยครับเอาไม่สนใจครับเพราะว่า ต่อให้เขาอุทธรณ์มาเนี่ยก็ไม่เป็นเหตุทุเลาในการบังคับคดีนะครับอ่านะฮะในเรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนกฎหมายครับในเมื่อเขาไม่คุยไม่พร้อมคุยก็ ก็ให้มันจบกันในศาลนะครับผมเอาละนะฮะถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะคดีที่ดินนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ปรึกษาเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ